เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังขี่ไป ยามเบ็ดเด้อกับ แม่โขงออนทัวร์ครับ ไอ้คำจันทร์ครับ อยู่ข้างหน้า ไปครับ อยู่ให้อยู่หน้าแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้หอยล้างน้ำพี่น้อง
เจ็ดครับปลาโค้ ปลาโค้
หลังแรกอยู่ดิ
ก่อน เอามายามเบิ่งก่อนครับ
นี่มากินเนาะเดี๋ยวนี่ โอ้หอยเจอกันหอยนี่โอ้หอยเชอรี่ครับพี่น้อง
หลังนี้ยังบ่กินครับนี่
ยังบ่กินบ่นี่
เขียดยังเป็นตูคือเก่าอยู่นี่ เอามืออื่นเช้ามาเด้อเอาติเอาห้าทุ่มหกทุ่มมาเด้อสิมายามใหม่เด้อ ไปไปขึ้นบ่ หอยครับหลายขนาด มาด้วยกันสามคนครับ ไปก่อนไปก่อน ก่อน อ่าหอยยามเบ็ดครับ อย่ามาห้าหกหลัง ปลาโคบ่ ดูปลาโค โอ้พี่น้องนี่ส่งมาส่งมาส่งมาบ่เห็น นี่พี่น้องครับปลาปลาคอกเนาะปลาลูกคอกเนาะ
ปลาลูกคอก
นี่พี่น้องครับปลาลูกคอกนี่
ยังแดงอยู่
เอาเอาตักให้แม่คอก
บ่เอาไว้นี่ละ
โอ้หนอเขาเนาะนาเขาเนาะลืมนี่พี่น้องนี่
มันบ่มีท่อมีท่อเอาไป เลี้ยงไว้ใครได้
พี่น้องปลาลูกคอกครับแม่มานี่ปะนี่
แม่มันก็อยู่แถวนี้แหละ
หลายขนาดไหน
พี่น้องครับ เจอทีเด็ดครับนี่
ปลาปลาแม่ลูกคอกมันบ่กินเบ็ดเด้ คอกลูกมัน
ปลากระโตเขา โอ้พี่น้องครับมาแล้วครับตัวแรกครับพี่น้อง
โอ้มาแล้วตัวแรกมันนี่
โอ้โหพี่น้องเลยนี่ ปลาข้อตัวแรกครับ ตัวพอดีงามตัวซ้ำสามนิ้วอีกกองเนาะ
เออทำจับผ้านี่นะ
เอาไหมเจ้าเอาเลยเจ้าเอาเลยพี่น้อง
โอ้ระวังเด้อหลุดไปเด้อ
ได้แล้วครับตัวแรกครับพี่น้อง นี่ครับมาครับเซียนไอ้นี่ครับมาครับไอ้คำจันทร์ครับหายห่วงครับนี่เซียนหาปลาไทย นครพนมครับ ปลาข้อตัวแรกใครแต่มันจะบลึกหน่อยกองเนาะ เอาแล้วได้เกมเลยครับพี่น้องมันนี้ เอาเซโต้เขา เห็นหมดที่
เห็นเห็น
โอ้หมอเป็ดใหญ่เนาะ
โอ้เบอร์สิบเจ็ดว่ะ จะหน่อยว่ะยามใส่กบใส่เบ็ดกบเอามาเบ็ดนี่นะใส่โตเลย
กระปูก็ได้เนาะกระปูว่าใส่น้ำหุ่งเนาะ ไปไปต่อทางไหนบ้างนี่ เซ่ก็คือบุเห็นเอามีเจ้าเอามีเจ้า โอ้พี่น้องครับได้แล้วครับตัวนี้นี่
โอ้ตัวใหญ่แท้นี่
โอ้คือมาเทพมานี่ พี่น้องครับนี่ นะ สองครับ ดูครับนี้
เอ๊ะ
น้อง
ซูมมาก็ได้
ปลาโค
เบิ่งแน่มาเบ็ด
ตัวละใหญ่เนาะปลาเนาะ
พอดีปิ้ง
ได้สองตัวได้สองตัวแล้วไปตัวเขา เดี๋ยวเราตลอด มันมันจะมืดพี่น้องเนาะ เขาจะจะรอบบ่นี่ฮะสามรอบหรือสี่รอบ ยามรอบดึกแล้วก็ลัดแจ้งเนาะ ครับได้สองตัวนะครับ พวกแกงแล้วครับสองตัว
แล้วก็เอาตาไฟบ่ครับ
ไม่กิน
แล้วก็ก้อยครับ แต่ก็คืออยู่นี่
บ่มีหยังไปยังบ่รอด
ผมมีเนาะ
มื้อเช้ากูแหละ
ตื่นเช้าเนาะทานแล้วเนาะ ครับพี่น้องครับหลังนี้ครับนี่จักละเขียดยังคือเก่าอยู่นี่พี่น้อง เขียดยังคือเก่าอยู่เอาเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าอะไรกันเก่าที่แกงปลาครับ หน้าเก่า โอ้ยบ๊อบยังอยู่เก่าอยู่ มันเป็นกลุ่มน้อยคนเนาะ
ปลาลูกคอครับ ธรรมชาติที่ปลาเขา
พันผู้ใดน้องๆเนาะ
โอ้บุแล้วเป็นพันเป็นหมื่นบุแล้ว แล้ววันนี้จะกินหมกไข่ปลากันจากหน่วย ไข่มันฮะ ระวังไฟออกหน่อย
หลายหมู่เลย ความหลายหมู่
เดี๋ยวเห็นบ่เอามากล้องฮะเอาอยู่บ่ดิ
เห็น เอาเอา
ถ้าใครมาได้บ้าง
คำครับ
เอา ใคร ปลาลูกคอกครับ ปลาข้อน้อยลายบ่
หลายแท้อ้าย เอาบ่สองหมื่นฮอดล้านบ่เลยบ่นี่เนาะ
พันตัวตรงนี้เลย
อ๋อ มันก็โตแดงงามแท้
งามเลย
ปลาลูกคอครับเอาไปเป็นปลาข้อบ่นี่
ปลาโคเลยนี่ปลาโคเลย
ลูกมันบ่นี่
อืมลูกปลาโค
ไปครับพี่น้องเพชรแนวกิน แนวกินแรงนะ